กันนายหลังของคนนี้
เป็นบ้านคนเด้นั่นบ้านคน
มาดู
เดินทางปลอดภัยเด้อ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับช่องฟ่าง
ชิด
Channel วันนี้เราอยู่กันที่
Channel คุณนายบ้านนาจังหวัด
ขอนแก่น บอกเลยนะคะว่าที่เนี่ยเป็นที่ที่ใหม่ที่ยังไม่เคยมาก่อนเลยนะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆ
เดี๋ยวเราไปชมกันข้างในกันเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่สวยมากเลยทุกคนมาดูกัน
เนี่ยเรามาก็คือเขาเปิดวันแรกเลยนะเรา
เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในเลยนะคะ นี่มีทุงด้วยนะคะ บรรยากาศงามมากเลยค่ะ
นี่ มันคือน้ำที่เราสั่งมาในวันนี้ ไม่ต้องลองชิมนะ อร่อยมากเลย
อันนี้อะไรคะ
อันนี้คือน้ำใบเตย หวานมาก
อืม
ใช่ไหม
หวานพอดีอร่อยเย็นด้วย
อร่อย
ได้ไหม
อร่อย
อร่อยค่ะ
อันนี้ลด20%
วันนี้วันแรกลด 20% นะคะ เปิดวันแรกเลย
VIP
อื
หนูชอบมาก
ม อร่อยค่ะ ชื่นใจ หนูชอบใช่ไหม
ชอบเย็นด้วย
ใช่อร่อยมาก
สงสัยจะหลับละมั้งใครบัง คน
นี่คือจุดที่สองหลังจากที่เข้ามาจากจุดเมื่อกี้นะคะ สวยมากนี่
ไป เดี๋ยวเรามันจะมีจุดหนึ่งที่สวยกว่าตรงนี้อีก
ใช่ไหม
มันจะเป็นมุมน้ำตกที่พี่เขาบอกมา
ก็คือแบบอย่างนี้เลย คือแบบสวยมาก อุ้ยข้างๆก็สวย
ต้นไม้เยอะเลยมีต้นสวยๆเฮ้ยอะไรอ่ะ
ใบเตยไง
สวยนะ ฉันชอบ
เรามาวันนี้วันแรกเขาก็เลยยังทำไม่เสร็จนะคะ
พี่เขาบอกว่าจะรีบทำให้เสร็จเลย นั่นไง
เจอแล้วไผ่ด้วย
มี นี่ ไปดูกันปิ้ว ตัวอะไร
และตรงนี้ที่เรามาถึงก็คือโซนด้านในหลังจากเมื่อกี้ที่เป็นตุงนะจ๊ะ
นี่นะคะมีโซนห้องพักด้วยนะคะห้องพักสวยมากหนูชอบ
แต่เขายังทำไม่เสร็จ
เดี๋ยวจะพามาพัก ยังไม่เสร็จดีนะคะ
อ้าวจริงเหรอ อะไรนะ
เดี๋ยวจะพามาพัก ยังไม่เสร็จดีนะคะ ยังซ่อมอยู่ยังสร้างกันอยู่
ทุกคนมันมีสระว่ายน้ำตรงทางน้ำพุด้วยนะคะ ทางน้ำก็ยังไม่เสร็จนะคะแต่ว่า ก็ สวยค่ะ
ครั้งหน้ามาน่าจะได้พักได้
เย้
ตรงนี้น่าจะเป็นมุมน้ำตกนะคะ แต่วันนี้เขายังไม่ได้ปล่อยน้ำลงมานะคะ น่าจะยังสร้างไม่เสร็จนะคะตรงนี้
ตรงนี้เป็นมุมสระน้ำนะคะทุกคน
เดี๋ยวเราไปดูโซนที่พักกันนะคะ เดี๋ยวลองสอบถามเจ้าหน้าที่ดูนะคะ สวัสดีค่ะ
คืนละเท่าไหร่คะ
อันนี้ถ้าเกิดเป็นบ้านทรงนอร์ดิกนะคะ 6 หลัง 1,800 บาท
1,800 บาทต่อคืนนะคะ
ค่ะ ที่จอดรถส่วนตัว
ที่จอดรถส่วนตัวคือเราสามารถเข้ามาจอดตรงข้างๆ
ใช่ค่ะ
บ้านได้เลยนะคะ
ค่ะ
แล้วถ้าเป็นหลังที่เป็นเล็ก
บ้านทรงเอทรงไม้ไผ่ค่ะ
ตรงไม้ไผ่
จะเป็นเตียง 6 ฟุตเหมือนกัน แต่ว่า 1,500 บาท หลังเล็ก
1,500 บาทต่อคืนนะคะ
ค่ะจอดรถได้หมดเหมือนกัน
อันนี้เป็นวันแรกที่เปิดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> นักท่องเที่ยวสามารถเข้ามาชมได้นะคะ แล้วก็มาพักได้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
วันนี้เราได้ขออนุญาตขึ้นไปถ่ายทำนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูด้านบนกันเลยค่ะ ขึ้นไปชมหลังแรกกันค่ะ นี่คือส่วนของห้องพักนะคะ จัดได้น่ารักดีเหมือนกันนะคะ มีเตียงนะคะ 6 ฟุต มีแอร์นะคะ พร้อม เป็นการออกแบบดีไซน์ที่เก๋ดีค่ะ น่ารักดี เดี๋ยวขึ้นไปดูหลังที่2กันค่ะ
ตอนนี้เราก็จะขึ้นไปบ้านต้นไม้กันนะคะทุกคนตามมากันเลยค่ะ หลังนี้เป็นหลังที่สูงสุดเลยนะคะทุกคน ตอนขึ้นไปก็รู้สึกวิวๆค่ะ แต่พอถึงสูงสุดดีมากเลยค่ะทุกคนต้องลองไปนะคะ
เฮ้ยก็จะขึ้นมาได้ก็คือหอบอยู่นะจ๊ะ แต่ว่ามันก็คุ้มนะสวยมาก เห็นวิวหมดเลยตั้งแต่นี่ถึงนู่น
ลมเย็นค่ะ แล้วก็วิวก็สวย ด้านหน้านี้ประมาณ 4-5 หลังนี้ที่ถ่ายทำให้ดูนี้สามารถพักได้เลยนะคะ ก็คือสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ลงเลยเหรอ